สวัสดีช่อง Sook Sj พาเที่ยวเชียงของแล้ว สี่ร้อยห้าสิบบาท มีมีชากาแฟขนมห้องพักมี นี่เดี๋ยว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 ให้ดูที่พัก ชั้นบนก็จะเป็นห้องอาหาร สามารถแบบสั่งอาหารทานได้ ตอนเช้าก็จะมีนี่อันนี้บริเวณที่แบบเหมือนคล้ายๆสวนสาธารณะ ให้ทุกคนเดินออกกำลังกายตอนเย็น มีท่าเรือด้วย ท่ามันมีท่าท่าเรือด้วยเนาะลุงสุขเนาะ ตรงนี้เปิ้นก็จะมาว่ายมาพายเรือกัน บรรยากาศชิลๆถึงแล้วเชียงของ ข้ามไปเที่ยวฝั่งนู้นก็ได้ แต่เราไม่ได้อันนี้มันมีมีถนนติดริมน้ำแล้วเดินขึ้นไปข้างบนนี่ก็จะเป็นอีกถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปอีกซอยก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งก็จะมีถนนหนึ่งสองสามเส้นถนนที่สามจะมีตลาดกาดแก้วเมื่อกี้ผ่านมา
อันนี้ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวจะพา ถ้ามันไม่มืดก่อนจะพา เอฟ ซี ไปเดินตลาดกาดแก้วที่เชียงของจ้ะอันนี้ชมบรรยากาศ อันนี้ของไทยเนาะฝั่งนู้นของลาว ตอนนี้เรามาอยู่ที่เชียงของ โอ้ อันนี้เป็นอย่างนี้มันเป็นลงไปตรงไหนบอต้องห่วงถึงล่าเจียงของกาดกองแก้ว แอวกาดกองแก้วเจ้าโอ้พักเยอะขนาด
เอาเลยเจ้า
นี่ผักสีเสียดเนาะกับข้าวมีเยอะขนาดเจ้ากาดกองแก้วของเมืองเมืองขิงกล้วยมะกล้วยเตดผักหนังอ่ะ
เอาหนังค่ะ
อันนี้หนังอย่างเจ้า
อันนี้หนังควายเจ้าเปื่อยเหมาะคนแกงคนต้มมาแล้วเนอะอันนี้ไปปรุงเลยค่ะถุงเช้าห้าบาทละใส่ช่องฟิตไว้ได้หลายวันเจ้า
ถุงกี่บาทนี่ อ๋อ ซื้อไปฝากไงนะ
เอาไปยำก็ได้ยำเมืองเอาน่ะ
เออ
ซื้อน้ำพริกลาบตำพริกลาบใส่ถุงเช้าห้าลูกเช้าห้าบาทครับ
ถุงละสาวห้า
เออ
เอาเอาสักสองถุงเนาะ
มาต้องเอาไปต้มแล้วนะเนี่ยไปปรุงเลยเพราะว่าต้มมาแล้วเจ้าเปื่อยเหมาะเอาพี่อันก็
อ๋อ อ๋อเอาถุงหนึ่งค่ะอะไรอีกมึงนั่น
ได้ไปเป็นนักเรียนผู้สูงอายุอย่าง
อ๋อ ไปเอาไหนมาห้องเจ้า
ค่ะ ป้าเธอมันจำมาได้ละลูกแอววัดเนาะนักแน่นักว่าเนาะ
อ่า วัดภูมินทร์เนาะวัดจ้างคำเนาะ
โอ้โห วัดจ้างคร่ำ
ไปช่วงหน้าหนาวก็ม่วน เอาไป
กับอย่างแหมก็ที่เป็นเป็นพญาครุฑนั่นน่ะกี่อย่างก็งาจ้างกันอย่างนั้นน่ะ
อ่างาจ้างดำเจ้า
อืมไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเนาะโอ้ดีแล้ว ไปยังเมืองน่านเจ้า
ก็ ที่มันจัดไว้สุโขทัยพอดียายบ่ได้เข้าโรงเรียนพุ่นแล้วมาเข้าโรงเรียนปีใหม่อ่ะแต่เอาไปไปแอวมาแล้วแล้วเอารถลูกเบาเอารถพาไปแอว
อ๋อ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าอ่าลูกเมืองน่านมา
โอ้อยู่เมืองน่าน สิ้นเมืองน่านนะยายซื้อมาสองสามผืนเนอะซักสีบดโตกยิ่งซักยิ่งแน่นเนาะ
อ่า
ผืนร้อยกว่าบาทบ่ได้
เออไปซื้อที่ไหนลำดวนผ้าทอกะเจ้าหรือว่าซื้อไปซื้อที่ลำดวนผ้าทอหรือซื้อที่ไหนเจ้า
ไหนคะ เพื่อบอตีกระซิบน่านนั่นกะกระซิบลักกันกะกาทนา
อ๋อ อ่าอ่ากาดท่านนะเจ้า
มันลายตาสตางค์ก็มีหลายแหละอู้กะอายมาไว้เนาะได้มาสามผืนเบอร์ดหม้อ
<laughs> เจ้ามันละนานนี่ถ้าบ่ตั้งใจก็ไปบ่ถึงมันไกล
แม่นแม่นขอบคุณนะเจ้า
สาวห้าอีหนอเจ้า
เจ้าสามห้าบาทลูก
อ่าขอบคุณค่ะเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะกินอย่างดีค่ะเลือก
เจ้าปลานี้เนาะสามกรัมห้าสิบ
เจ้า
อืม
สามกรัมห้าสิบ จ้ะห้าสิบบาท ครับ
เจ้า สามกรัมก็ได้
แรกจะหกสิบบาท
ฮะ
ขายอ่ะแล้วแต่จะหกสิบแนวขาย
อ๋อ
โนเนี่ยห้าสิบก็เอาละ
สาม สามกรัมห้าสิบ อ๋อเปิ้นมีทุกวันก็เจ้ากาดนี่
มามีนะเจ้ามีกะวันเสาร์วันนี้ค่ะ
โอ้ดีนะเหมือนเหมือนคล้ายๆถนนคนเดินเลยเนาะ
เจ้าถนนคนเดินนะ
อ๋ออ๋อถนนคนเดินนั่นเหรอ
ค่ะ
เออแต่มัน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 เหมือนกาดอันนี้ดีเนาะเหมือนกาดบ้านเฮาเนาะ
เจ้า
ขอบคุณเจ้าอ๋อ กาดกองแก้วบนห้องถนนคนเดินนี่เนาะ
เจ้า
อ๋อมีทุกวันเสาร์
เจ้า
เออโชคดีให้วันนี้มาแอวมาเจอ
ค่ะ
ขอบคุณเจ้า
ไปแอร์ตั้งร่มบนก็ได้แล้วก่อนหลังจะแป้งสร้างตรง
อ๋อตั้งลุ่มพุทธก็มีกะเจ้า
ทำหัน ที่ทำงานคุณจัดงอกหน้านี่เป็นปีใหม่เนี่ยเป็นจะเอาคนมาขายของหลุมมันเนาะ
อ๋อเนาะ
จะม่วนหลายปีมากก็จะม่วนอยู่ทั้งนั้นนะ
เจ้า เจ้าเจ้าขอบคุณค่ะ
มีแอปจิ้นหมู
นี่แอป เออไอแอปจิ้นหมู
นี่น้ำพริกข่า น้ำพริกข่า
แอปจิ้นหมูนี่เต่าใดเจ้า
สิบบาทเหมือนกันเจ้า
อันนี้จิ้นส้ม นี่หมู
เจ้า
คนหนึ่งกินหมูคนหนึ่งกินจิ้นส้มมาสองคนเอาอย่างละห่อ
เจ้า
ข้าวเหนียวสิบบาท อันนั้นอย่างละแกงนอกกะ
เจ้า
เปิดไปซื้อกันที่ไหน
เอาซื้อร้านนี้นะ หมดแล้วก็อันนี้ซื้อเจ้าละนี่
อ๋อ
แกงหน่อสด
อ๋อตอนดูน่ากินเนี่ย <laughs> ฮ้อนๆนี่กินแกงนอนเนาะข้าวเหนียวป้าแดง
เจ้า
ปอเปี๊ยะเจ้าเก่าป้านี่ไส้อย่างคะ
อันนี้ของป้าเป็นผักรวมเจ้าของมีเนื้อสัตว์
ขายยังไงคะ
เออสามอันสี่สิบสี่อันห้าสิบเจ้า
สามอัน ปอเปี๊ยะ
นี่เป็นสูตรเวียดนามมันมีผัก
อ๋อ
ของป้าจะเป็นสูตรเวียดนามและเป็นแบบที่เป็นเชฟแท้
เจ้า
ไม่ได้ใจแบบลูกที่ใส่ใหม่นะ
อ๋อฮะ เป็นสูตรเจ้าเก่าอีหน่อป้าแดงนี่
เจ้า ขายมา หลายปีที่รักเจ้า
ขายมาเมื่อแล้วกะเจ้า
เจ้า
ปอเปี๊ยะ
สาวกว่าปีแล้วเจ้า
เจ้ากว่าปี
เจ้า
ปอเปี๊ยะ อ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้า
นี่อะอย่างคะ
อันนั้นมะขามกรอบอันนี้ถั่วลิสงนะเจ้า
เจ้าสูตรเวียดนามพี่น้อง
เจ้า
ป้าแดง
แล้วน้ำจิ้มไปสอง
เจ้า
น้ำจิ้มเราใจมะนาวสดเจ้า
อ๋อ
อันนี้คือหัวปีดอก
อ๋อหัวปี
อันนี้ผักชีฝรั่ง
นี่ผัก ชีฝรั่ง น่ากินน่ากินดูทอดแบบบ่อมน้ำมันเลย
บ่บ่อบเจ้าโอ้น้ำมันนี่ทอดสองสามเตือจะเจ้าก็ทิ้งเลย เจ้า
อืม
ขอบคุณค่ะ
ดูน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราก็จะกินให้ดู
เจ้าตีไปกินที่โรงแรมแหละ
ค่ะ กินที่โรงแรม
แล้วเอาพวกมันไป เอาลาดมันเจ้าบะล้ำ
อ๋อ เขาต้องจิ้มเนาะ เจ้า
จิ้มเหมาะกว่า
จิ้มเหมาะเจ้า
มันกรอบกรุบมันกรอบค่ะป้านนี่มันอันเดียวมันจะแฉะ
ค่ะ ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ป้าแดงเชียงของ
เจ้าขอบคุณค่ะ
อ๋อ ค่ะ ปอเปี๊ยะป้าแดงเชียงของ น่ากินเนาะเต้าทึงนะ
เต้าถึงค่ะ ชุดละยี่สิบนะคะ
ชุดละยี่สิบ
มีมีเหรียญสิบกับเจ้า จะได้ทอนจะได้ทอนหกสิบเออจะได้ทอนยี่สิบค่ะขอบคุณค่ะ
ซอย เอาเต้าทึง
ของป้าน้อง
ข้าวซอย
อ่าสี่สามกับสามเป็นหก
อืม
ค่ะหกสิบทอนสี่สิบ
น้ำเงี้ยวนี่น่ากินเนาะ
เจ้า
น้ำเงี้ยวเชียงของ
น้ำเคี้ยวเชียงของเข้มข้นเลยค่ะ
เจ้า
ข้าวซอยไก่ก็อร่อยนะคะ
อยากกินอะไรก็อยากกิน เอาข้าวน้ำเงี้ยว
<laughs> ขนมจีนนะเจ้าใส่ทุกอย่างนะคะ
เจ้านม ใส่ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวทอนหือ
แล้วก็
ของนางสิบบาทเนาะเดี๋ยวแม่ตักข้าวหือเนาะ
เต้าทึง อืม มาเชียงของ
เออเดี๋ยวก่อน
ชื่อร้าน
วันนี้ไม่แม่
ป้าแอ
พี่พี่อ้ายเปิดกันสูงสูงนั่นน่ะชื่อหยังก็
น้ำเงี้ยว
พี่อ้ายตัว
กับข้าวมีเยอะ
เออ
เดี๋ยวมะม่วงก็
วันนี้ไปยาการนะแฟนเป็นยาการนะเออว่าหันมาซื้อหยัง
แกงก็มี แต่เรา
เดี๋ยวกันเนอเดี๋ยวแม่ยาลูกผมตั้งเขาให้ตัวก่อน
เรากินน้ำเงี้ยว
จ้า
น้ำเงี้ยวกับเต้าทึง
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นห้องถนนคนเดินเหรอคะ
เจ้า
มีทุกวันเสาร์
มีทุกวันเสาร์ค่ะแต่ว่ามันมีแค่สองสายรถก็จะผ่านตรงนี้เยอะ
อ๋อ
ข้างหลังมันมีสายไฟรถรถ
อ๋อ
หกล้อรถ สิบพ่วงก็เข้าข้างหลังไม่ได้ก็เลยต้องมาเนี่ยค่ะ
ได้ อ๋อ มีเฉพาะวันเสาร์
ใช่ค่ะ
เออ ดี โชคดีวันนี้มาเที่ยวแล้วมาเจอเจ้าเออ
<laughs> มาเที่ยวเจอนะเจ้า คุณคร
ร้านูป้าแอ อ๋อ ถ้า ถ้ามาใจถนนคนเดินนี่ก็ขายปกติ
ขายปกติ
มากินน้ำเงี้ยวได้
ได้เจ้าค่ะ
อ๋อขอบคุณเจ้า <laughs> ข้าวนม
ค่ะ
ข้าวนม นี่เป็น นวด หาชุด อ๋อ เสื้อผ้าพื้นเมือง ขายผัก ก็ถนนคนเดินเชียงของนี่แบบ มีทุกอย่างให้เหมือนตลาดตอนเย็นเลย มีน้ำเงี้ยว ทึงไก่ทอด
เขาไปหยอกของหวานนอกเนี่ย คนเทพคนมากก็ได้
ลุงคุณลุงได้อะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถือให้ค่ะอยากกินอะไร ซื้ออะไรไหม ขนมอะไร
ปลาทูไส้หมูถั่วแปบขนมต้มค่ะ
จะเอาไหมล่ะ ไม่เอานะ จะเอานั่นเอานี่เราบอกไม่ต้องเอา กินเยอะอยู่อะ นี่แอปอย่าง
แกงฮังเลก็เจ้า
อ๋อ แกงฮังเลแอปหมู ซื้อแอบหมูไปแล้ว นี่อย่าง ข้าวต้มนี่น่ากินเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอออันนี้ข้าวต้มนี่น่ากินดีค่ะ
เออข้าวต้มอันละสิบบาทจ้าโรยมะพร้าวขูดกับน้ำตาลงาให้ด้วยอันนี้เป็นไร่จ้ะ
อืม อืม ซื้อให้หน่อยซื้อไทยให้หน่อย
อ้าว
อันนี้อย่างเจ้า
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำงามข้าวคั่วจ้ะ
โอ้น่ากินเนาะ
จ้ะสิบบาท อันนี้เป็นไร่ ไร่ ข้าวเหนียว เจ็ดบาท
เกณฑ์บาท สิบบาทจ้ะเกณฑ์บาทไม่เป็นขนมโบราณเนาะยายเนาะ
จ้าจ้าขนมโบราณ
เออน่ากิน
แล้วก็มันจะหอมงามก็
อืม
จ้า
เอาดีกว่า
นี่จ้าขนมอย่างนี้จ้า
อันนี้ขนมอย่างนี้ขนมต้ม
นี่ขนมต้มจ้ามีใส่เต้าคั่วข้างในเจ้า
อืมแล้วขนมต้มอันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง <laughs> สายตุ้ยว่าเราชอบขนมพวกเนี้ยนานๆมันถึงจะเจอ
จ้า อันนี้เหรอ
อันนี้แล้วนี่เป็นอะไรอย่าง
อันนี้อันนี้ทำมาจากแป้งแป้งข้าวเหนียวสีดำเป็นห้องขนมลิ้นหมามันสีดำจ้ะ
อืม อันนี้เรา
อันนี้
เราบอกแก้เตื้อได้ก่อนเรากินพรุ่งนี้อยากเจ้า
ได้จ้ะไปกินพรุ่งนี้ได้แต่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ
เออ
เดี๋ยวมันจะกระด้างไป
เออจะด่างไป
อันนี้จะเป็นเจ้ามือวันนี้จากข้าวต้ม
อ๋อเอานี่ชุดหนึ่ง
ต้องเอา
ชุดหนึ่ง มาพักโรงแรมมีตู้เย็นมีเนาะ
นี่มีเจ้า
เออจ้ะจ้ะ เอาเอามะพร้าวใส่แต่ข้าวนี้ไม่ต้องใส่ถ้าใส่แล้วมันแข็งไปมันไม่อร่อยจ้ะ
อืม อยากได้เป็นถั่วนะยายเนี่ย
ได้ได้ค่ะมีมีมีอันหนึ่ง
ชอบข้าวข้าวต้มถั่ว
จ้ะ
เรามันใส่กิน
ดูพุงบ้างนะ
ฮะ
ดูพุงบ้างนะ
จาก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 เมื่อก่อนนี่แบบตุ้ยขนาดนี้ตั้งแต่มามาทำเพจกินเที่ยวนี่ตุ้ยกว่าเดิม
เออจ้ะ เออ สมบูรณ์สมบูรณ์ดีไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> คนเรามันมีความสุขกับการกินยิ่งเจอของอร่อยยิ่งมีความสุข ใช่ก่อ
จ้ะ
เออฉะนั้นอย่าไปคิดมากกินเข้าไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยจะอ้วนจะผอมช่างมันเถอะ
อร่อย ใช่
จ้า เนาะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ดีละแต่จะอ้วนจะผอมไม่ต้อง
มีความสุขกับการกิน
ต้อง จ้ะ
นี่ขนมมี
ยี่สิบสี่สิบบาทจ้า
อันนี้ยำอย่างเดียว
สี่สิบบาท
ใส่มะพร้าวตู้เย็นข้าวต้มไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันแข็ง
เจ้าสี่สิบบาทนี่นะยายเนาะ ค่ะ ยายขายเฉพาะวัน
ไปพอวันเสาร์จ้า
เสาร์อ๋อวันเสาร์ก็มาทำ
เพื่อนน้องนะเจ้า
ดีนะมาวันเสาร์อะ
ดูรถเดี๋ยวนะ
ดูข้าวแต่นนี่ข้าวแต่นนี่ก็ห้าสิบบาท
ข้าวแตนห้าบาท
เออห้าบาท
เงินเมื่อกี้เท่าไหร่สี่สิบเยอะหรือเจ้า
สี่สิบกับหกสิบอันนี้กล้วย อันนี้มะขาม
มะขามหวานสองห้าจ้า
กินไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เราชอบอะไรที่มันฟี่ โอ้ตายละ เราเจอแต่ของอร่อย <laughs> เดี๋ยวขอซื้อขนมกุ้ยช่ายดีกว่า ขนมกุ้ยช่าย
กล่องละยี่สิบจ้า
มีไส้อะไรบ้างเจ้า อันนี้อันนี้ขนมอย่าง
อันนี้สาคูไส้หมูเจ้า
อ๋อ
อันนี้ผัก อันนี้หอมหมูสับ อันนี้หน่อไม้ อันนี้เผือกเจ้า
อืมเอาวันดีกว่า อันนี้ อันนี้ อันนี้อันเป็นแบบทอดเหรอ
เจ้า อันนี้แบบทอด อันนี้เป็นผักเจ้า อันนี้เป็นผักนี่เจ้า
อืม
อันไหนก็น่ากิน
เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
เจ้า เจ้า
นี่มันกินได้
จ้า
นี่มันเชื่อมกะ
มันเชื่อมอันละสิบบาทจ้า
ซื้อแล้วก็ซื้อไปซื้อขนมยาย
ผักเสร็จด้วยนะจ๊ะ
โอ้คนเรา เดี๋ยว
กินยังไง เออ
กินหมดกับหูหันอย่างก็น่ากินเนาะ
น่ากิน กินวันเดียวเจ้า
โอ้แม่ก้าก็บอกกินติ๊กติ๊กยิ่งเจอของที่ชอบมันก็จะกินติ๊กติ๊กกี่บาทเจ้า
สี่สิบบาทเจ้า
เจ้า
เจ้าเจ้า
คิดว่าวันเสาร์กิน แค่วันเสาร์
วันเสาร์กินอ๋อขายเฉพาะวันเสาร์
ขายเฉพาะวันเสาร์เจ้า
เจ้า
ไม่ไงเฮาเสาร์ดีวันนี้มาแอวมาเจอพอดีอ๋อ
โชคดีเจ้า
ก็เลยดูกะ
จ้า
มาเจอ
มาลุ่มมากิน
จะกินยังไงนี่สองคน
แต่ก็ต้มอันนี้ว่าถูกได้เจ้าเอาต้มอันนี้เจ้ามันถูกได้อยู่เจ้าเจ้า
เออน่าเออต้องซื้อของของป้าเปิดพูดนะเออ
มาเที่ยว
ขอบคุณครับ
เจ้าขอบคุณเช่นกันเจ้า
จ้า ฮะ อันนี้อันนี้เป็นผักสดแล้วซื้อไม่ได้แล้วโอ้ดูปลาเนี่ย นี่เป็นห้องปลาพี่ไอเนาะ ปลาเพี้ยปลาเพี้ย นี่ โอ้มีเตาตัวเตาน้ำโขง
ไกลเจ้า
อ๋อไก่เหรอมันใจเตาเนาะเออไก่ <laughs> ไม่ใช่
อันเดียวกันก็ ใช่เนาะ
ไก่ก็คือไก่ข้างนั่นก็มีหน้าเตาก็คือเตา
ว่า
ปลา เนี่ยอันนี้อันนี้คือเตา
อันนี้เตาจ้า
เออไม่ใช่ไก่
สาหร่ายก็มีจ้า
อืม ได้เยอะละ แตงไทย ใช่ ผัดไทยสูตรโบราณค่ะ โอ้น่ากินนะ <laughs> เห็นไหมนี่ผัดไทยก็น่ากินนะเนี่ย ผัดไทยนี่ของอีลุง นี่ลาบเปียง กุ้งถัง ที่เราพาเที่ยว กาดกาดอย่างก็
กาดกองแก้ว
กาดกองแก้วก็มันก็คือ
อำเภอเชียงของ
มันก็คือถนนคนเดิน
ใช่แล้ว
ตอนนี้เรา ต้องรีบกลับเพราะว่าอาหารมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้น กลับไปกินที่โรงแรมที่พักดีกว่า คลิปนี้ อีลุง บ๊ายบาย